เด็กๆกันบ้างดีกว่า แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าพ่อแม่จะมองว่าเฮ้ยน่ารักหรือว่าน่าเหนื่อยใจ เราอะมองว่าน่ารักแหละ แต่คนที่ต้องดูแลหลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะเหนื่อยได้นะคะ
ทำไม
คลิปนี้เป็นคลิปวุ่นๆของวัยรุ่นฟันน้ำนมก็แล้วกันอีกหนึ่งเรื่องราวนี่
อืม อะไรอ่ะ
ตอนแรกไปก็ดูปกติดีอยู่กลับมาบ้านเอ้าทำไมเหลือแต่ตาล่ะลูก หนู
ไม่ต้องบอกลูกหลานนะว่าสปาเนี่ยสปานี่รอทำตอนโตดีกว่าลูกเอ้ยนี่สปาโคลนเหรอ
<laughs> นี่ ไม่เอา หนูอยากจะดูแลผิวตั้งแต่เด็กสปาโคลน้
โอ จ้ะ
เลยนะคะ เป็นคลิปของสาวท่านหนึ่งที่พาหลานไปเที่ยว
ครับ
แล้วหลานเนี่ยก็ไปเล่นกับเพื่อนแถวๆละแวกนั้นแหละ ไม่รู้เล่นอีท่าไหน กลับมาเป็นสภาพเนี้ย คนแชร์กันเยอะมากนะคะ ชื่อว่าน้องมาตาเด็กน้อยวัย2 ขวบค่ะ เล่นแล้วก็กลับมาเต็มไปด้วยโคลนนะคะ คุณน้าเขาเนี่ยก็พิมพ์ข้อความใต้คลิปด้วยว่าเผลอแป๊บเดียว เจอหมูตกน้ำเฉย งานนี้ไม่รู้ว่าแม่ของมาตาจะว่ายังไงที่หนูน้อยแอบไปเล่นโคลนจนตัวเปื้อนขนาดนี้
โอ้โถลูกเอ้ย แล้วเนี่ยดีนะว่าแม่ไปเจอเร็วนะเจอช้ากว่านี้ยืนตัวแข็งเลยนะลูก
โคลนมันแข็ง
โคลนมันเต็มตัว
หล่อผิวเนี่ยเราต้องรีบ
หนูจะเดินไม่ทันหนูอาจจะเดินเดินอยู่แล้วก็อะ
จริง
ทำไมขยับไม่ได้อย่างเงี้ย
สนุกตอนเล่นนะแต่ตอนล้างอะเหนื่อยแม่นะแม่ต้องค่อยๆขัดนะปล่อยแห้งไม่ได้เดี๋ยวโคลนติดผิวอีก
เออ เออโอ
เดี๋ยวเจ็บอีกโอ้โหแต่เด็กกับโค้ลนนี่เป็นอะไรที่คู่กันเนาะ
มันเย็นมันเย็น
มันมีฉ่ำๆมันสาดๆอะไรอย่างเงี้ย
มันเย็นตอนเด็กๆผมก็เคยเล่นเห็นปุ๊บผมพุ่งเลย
ต้องวิ่งเข้าไปกระโดดใส่
โอ้โหไม่ได้
เย็นๆลื่นๆอ่ะเย็นๆลื่นๆอ่ะนุ่มๆน่ารัก
สนุกที่สุดเลยอ่ะ จะไม่สนุกตอนล้างออกแค่นั้นแหละ
จริงไม่สนุกตอนพ่อแม่ต้องคอยขัดตัวลูกเอ้ยต่อไปไม่เอาแล้วนะผ่าซักไม่ออกอย่างเงี้ย
อ้าว